อย่า overheat อย่า overheat
วันนี้มึงคุยแก๊ปมันโคตรดีเลยไม่แพ้หรอกกูบอกแล้ว กูแจ้งแล้วให้ไปเลยกูดันหลังสุดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกูฟังเพื่อนคอแล้วเพื่อนบอกยัดเลยกูเดินออกมากลายเป็นกูเล่นคนเดียวเฉย ต้องลุ้นหรอกยิงต้องเข้าเล่นอย่างเงี้ย
ครับแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ก็ชื่อกี่นะครับชื่อในเกม Reality ครับผม
ตอนเนี้ย ในหน้าที่ของของเราอ่ะคือทำอะไรบ้างครับ
เป็นโค้ชให้กับทีมครับแล้วก็เป็น player ตัวจริงด้วยครับเป็น in-game leader ให้กับทีมครับผมรับตำแหน่งเป็น Sentinel ครับในเกม
เออควันควันเลยควันควันเลยเรียกควันยอดมา
ลงแฟด สวย ได้ไงวะ
ถูกไว้เนี่ย
ถามสาเหตุหน่อยละกันว่าทำไมถึง ต้องเป็น Sentinel สำหรับเราที่เข้ามาเติมเต็ม
ส่วนตัวแล้วมันเป็นตำแหน่งของเราในเกมนี้ด้วยแล้วก็มันเป็นตำแหน่งที่คิดว่าน้องๆขาดกัน ครับผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาเติมเต็มจุดนี้กับทีมได้ครับ
แล้วคนในทีมหรือน้องๆในทีมก่อนอันเนี้ยไม่มีใครสามารถเล่น Sentinel ได้เลยเหรอ
ก็จะว่างั้นก็ใช่ครับนับว่าไม่มีใครเป็นตำแหน่งนี้โดยธรรมชาติครับมีแต่ตำแหน่งอื่นเอามาเล่นให้มันครบอะไรอย่างนี้ซึ่งก็เลยคิดว่าเออเรามาเติมเต็มจุดนี้กับทีมดีกว่า
มีความลำบากไหมในการทำงานสองหน้าแบบเนี้ย
ต้องบอกว่ามันส่งผลไม่มากก็น้อยแหละครับที่ทำให้เราโค้ชภาพรวมได้ไม่เต็มที่แต่เราก็มีน้องมาเป็น assistant coach ช่วย หลังบ้านอยู่ซึ่งก็เหมือนมีคนคอยช่วยทำงานอยู่ครับ
สวัสดีครับผมบอสชีครับ เป็น analyst แล้วก็สำรองด้วยครับตอนนี้สิ่งที่ผมทำก็ คือเสริมข้อมูลให้กับทีมอะไรเงี้ยครับ แบบคุยกับ พี่กิที่เป็นโค้ชแล้วก็แบบเป็น ไอ จี แอล ด้วยให้เขาได้แบบ ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของการ แก้เกมหน้างานอีกทีหนึ่ง
มีคนไทยด้วย
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆอ่ะถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะเก็ตปะ
เอ่อเรลิตี้คิดว่าทีมตอนนี้ขาดอะไรอยู่
ทีมตอนนี้เหรอครับขาดการเล่นแบบมีมาตรฐานในทุกๆวันครับผมยังมีความไม่ stable เกิดขึ้นกับทีมนี้อยู่บ่อยครั้งแล้วก็ความละเอียดแล้วก็ด้านการสื่อสารหลักๆจะเป็นแค่สองเรื่องนี้ครับความละเอียดและด้านการสื่อสารถ้าเราแก้จุดนี้ได้ก็คิดว่าจะสร้างมาตรฐานที่ดีตามมามันเป็นข้อดีของเราอ่ะแต่บางวันเราทำได้บางวันเราทำไม่ได้
อ่าแล้วเอาผลงานในการซ้อมก่อนแข่งรู้สึกว่าพึงพอใจกับมันแค่ไหน
ต้องบอกว่ายังไม่ได้คาดหวังแค่เรา ก้มหน้าก้มตาทำทำกันไปเรื่อยๆแต่ว่าณตอนนี้ถ้าถามว่าพร้อมแข่งไหมต้องตอบว่าไม่พร้อมหรอกครับให้อีกสามเดือนก็คิดว่ายังไม่พร้อม
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
เน็ตหลุดครับเน็ตดี
น่าจะไม่ผิดนะ
กำลังดูแข่งดูซ้อมไหมปะ
กำลังดูซ้อมครับ
ซ้อมวันนี้เป็นไงฮะอันนี้คู่เท่าไหร่ละ
อะไรนะ
อันนี้คู่เท่าไหร่ละ
คู่ที่สามครับ
ของวัน
ใช่มันคือไอ้แค่โมเรียอินโด
ดีครับดีวันนี้ซ้อมดี
พร้อมนะโล
แต่มีผมดีกว่า
ดูอย่างอื่นดีกว่าครับทุกคน
เป้าหมายของ group stage ตั้งเป้าไว้ว่าอย่างไรบ้าง
เป้าหมายของ group stage ก็จะพยายามเป็น top สี่ครับเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปไปเล่นในรอบเพย์ออฟให้ได้ครับผม
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะครับในคู่ที่ สอง ของค่ำคืนนี้นะฮะทีม เอ็น เค ที ปะทะกับ Sharper Esport ครับเริ่มมาที่ เค อาร์ เอ็กซ์ มาถึงแล้วและล่างขวาแบบนี้ตัดทางของ l ลสไปได้และ เอส ซี หนึ่งคิวตัดทาง คิว คิว ไปเป็นการและคนเดียวคนสุดท้ายเรียบร้อยครับ เค อาร์ เอ็กซ์ Headshot ตัดทางธีรพงศ์ครับ Sharper Esport ขึ้นไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์นะ
รอแท
แล้วนาโนสวอปเซตลงแหล่งแบบนี้ยังไงดีขอเคลียร์ซะหน่อยไหลไหลเช็คมาหน้าใกล้แต่คิวคิวมองไม่เห็นแล้วสเปรย์คอนโทรหายไปสองแล้วสวนขึ้นมาจากเอสซีธีรพงศ์เอาไปสองคิวตรงนี้เหมือนกัน
แล้วเขาอ้อมอ้อมมา เค เอ็กซ์ โดนด้านหลังมาเรียบร้อยเสร็จธีรพงศ์ไป triple kill เลยครับตอนนี้ เอ็น เค ที สามต่อสองขึ้นนำ Sharper ไปแล้ว
แล้วฮะตัวผู้เล่นเสียเปรียบครับ Sharper
ไหลมาต่อครับ คิว คิว รอจังหวะ คลาวหมดมาตรงนี้ไม่พลาด triple kill จาก คิว คิว เหลือคนเดียวกลางเบสตอมาเอสติกคนเดียวตรงนี้ปากล็อกดาวน์ไหลที่มาเรียบร้อย คิว คิว
เท่านั้นครับตรงนี้ยังไงดีโซคูโซดา นี่ไงมาเคลียร์ตัดทางของเลตี้ไปได้แล้วไล่เป้าขวามาสองคิวต่อเนื่องโซคูโซดา triple kill ขึ้นไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์รีเฟกครัชยืนเนียนๆใจนิ่งๆเลตี้ headshot ตัดทางโซคูโซดาไปได้และสองคิวไปคืนมาจาก เอ็น เค ที ละสามคิวไปแล้วเลยครับธีรพงศ์คิวคิวเล็ดพุ่มคุก
แล้ว คิว คิว ได้ เค เอ็กซ์ อีกหนึ่งเหลือคนเดียวเป็นคิวคิวต้องเอาหนึ่งไม่ไหวจริงๆก็ คิว คิว triple kill ปิดราวนี้ไปเก้าต่อหกเลยครับปิดเลยครับแล้วเรียลตี้ไปเปิดเล่นพุ่งคู่มาได้เอาแล้วครับรอเตเปิดตำแหน่งมาเอสติกสแกนมาเห็นตำแหน่งโซคูโซดาและลาตัดเลี้ยวตีแล้วเรียบร้อยโซคูโซดาปิด win นี้กลับให้ เอ็น เค ที สิบสามต่อสิบเอ็ด สองต่อศูนย์ครับ
แนะนำตัวหน่อย
ครับผมพี่น้องเที่ยวนะครับจากทีม Sharper Esport ครับตำแหน่งในเกมเป็น Flex ครับผม
เอ่อเป็นยังไงบ้างสำหรับ iBox ในเกมแรก
ถือว่าทุกคนทำได้ดีแล้วแต่ว่ามันยังดีได้กว่านี้อีกถ้าเราละเอียดมากกว่านี้แล้วก็ เราควรจะเก็บ detail เล็กๆน้อยๆให้ได้ดีกว่านี้
เรามีการคุยกันหลังเกม มากน้อยแค่ไหน
detail รายละเอียดต่างๆเราก็คุยกันเยอะขึ้นว่าแบบเออช็อตนี้ต้องเล่นแบบนี้ถ้าเราเล่นแบบนี้มันน่าจะดีกว่าแล้วก็พวกการสื่อสารที่มันเอ่ออาจจะทำได้ไม่ดีด้วยตอนแข่งอาจจะมันอาจจะขาดหายไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เราก็คุยกันเยอะพอสมควรครับ
โอเคนั้นมาเจาะที่แผนที่ต่อไป โลตัส เราเลือกมาด้วย
จริงๆเราก็ทำได้ดีอีกแล้วนั่นแหละแต่ว่าเราไปพลาดเราเสีย win พกทั้งฝั่งบุกแล้วก็ฝั่งตั้งรับแล้วก็เสียโบนัส ซึ่งมันก็ยากมากกว่าจะกลับมาได้ซึ่งเราก็กลับมาได้แล้วพอเราสลับฝั่งเราก็เสียไปอีกสาม win ผมว่าเราพลาดตรงนั้นอ่ะมันทำให้สกอร์มันทิ้งห่างเรา eco เยอะมากส่วนเขาแทบจะ full buy ตลอดแบบมี Vandal มีปืนเต็มตลอดมันทำให้เขาอ่ะเล่นง่ายมาก ผมก็เลยคิดว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นข้อที่ทำให้เราแพ้แผนที่นี้ด้วย
มาครับในแผนที่ Icebox ฮะคู่แรกระหว่างฟูเซนนะครับแล้วก็ Sharper Esport นั่นเองนะครับ
แล้วข้างหน้า พี ซี เคลียร์เก็บมาสองแล้วออกมาพยายามจะยังไงโอ้โหไม่ไหวครับซ้อนแต่ว่าเป็นสาม kill ของ พี ที ซี ไปเลยครับสำหรับในราวแรกโอ้โหแต่ว่า พี ซี มารอรับถึงที่แล้วฟ็อกยังอยู่ตรงปากทางแล้วดูเลยมันทานดูดิ Sharper เดอรีเทแล้วฟ็อกเก็บ เค อาร์ เอ็ก วี ซี เข้ามาซ้อน
ไปแล้วนะเขาเปิดลงเจอสามคนใน site หมดเลยเหลือคนเดียวก็คือเรียลลิตี้วัดกับฟ็อกแต่เป็นฟ็อกเลยครับตำแหน่งการทางคู่แน่นอนสุดท้ายเป็นเรียวเวทาเลยครับแม่
โอ้โหยิงออกข้างฟ็อกช่วยอยู่แล้วฟ็อกสะบัดเป้าลงมาตรงนี้แล้วโกจะวัดไซเดียแล้วคอใส่ พี อาร์ รุ่นใหม่ฮะ พีเหมือนกันนะ
ครับเวลาเป็น พี ที ซี เลยครับไปเล่นที่เรนเลนแล้วปิดงานให้กันเป็นผู้เล่นครับเอาชนะ Sharper Esport ไปได้สองต่อศูนย์แผนที่ด้วยกันครับ
ได้ด้วยแล้วคือ Sharper เองเนี่ยก็เคยแบบว่าแพ้มาเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าเลือกแบน Icebox แทนอาจจะเพราะเจ็บหนักก็ได้เพราะว่า Sharper เนี่ยแพ้ Icebox มาถึงสองครั้งแล้วแต่ความยากลำบากตอนนี้จะอยู่ที่ Sharper เลยนะเพราะว่ายังไม่ชนะเลยแม้แต่แผนที่เดียว
แม่นๆนะขอคมๆนะ วันนี้คือวันทวงคืนโมเมนตัมนะเว้ย เอา มาแล้วเอาฮ่องโกเหรอมา ก้าวมา เร็ว
รอเรื่องวันนี้
เน้นๆวันนี้ขอโฟกัส เน้นๆโฟกัสไม่โยนดึงจอแก้เกมสื่อสาร
วันนี้ก็จะเป็นการพบกันที่ได้เกริ่นไปว่า Sharper Esport กับทางของวลีไทย Esport เนี่ยจะต้องลงสนามบ้างและจะเป็นการชิงชัยชนะครั้งแรกของพวกเขาด้วยค่ะ
ดันสุดเลยหรือเปล่าวัดมาตำรวจที่เอาไปสองกับช็อตตายอัพพอดี
มั่นใจไปหน่อยแล้วแบบนี้ไหลกันมาพิโก้ได้ไปอีกหนึ่งคิวเลยครับ
เห็นตำแหน่งยิงฟรีหนึ่งยิงฟรีสองจาก เค อาร์ เอ็กซ์ เลยครับแม่ช็อตไม่ได้เช็คมีเห็นเหมือนกันนะวันนี้ไทยแล้วดันต่อเนื่องเลยเคกับพีเทลเซอร์ไล่มาลูต่อหายไปสี่เลยครับผม
เอ็ดที่สองเอ็ดที่สองเอ็ดที่สองของรายการหรือเปล่าเลยครับ เค อาร์ เอ็กซ์ ครับ พาเพื่อนมาหรือเปล่าสองต่อหนึ่งแบบนี้เวนเวนมาหนึ่งเวนเวนรออยู่แต่พีทิโก้รอเป้าอยู่แล้วเก็บสี่ไป
โลโลแต่ว่าในมือยังมีจักยิงเข้าให้หนึ่งยิงเลยสองจากเรลลิตี้ครับเดี๋ยวเราเตะอัลเวทมาตำแหน่งลูก
กระโดดมาบักกี้ได้หนึ่งยังไม่ไหวกับทางเอสซิกลูกต่อเลยสองคนนี้อีกแล้วเดลิตี้เอสซิกคอมโบคอมจอยตลอดเลยเดินต่อเคลียร์หน้าของทรีไปแล้วเดินไหลมาฐานเจอหนึ่งไหลต่อ เค ไอ เอ็กซ์ ดับเบิลคิวแล้วขึ้นด้านบนต่อแบบนี้ต้องโดดลงมาได้ทันแล้วไหลต่อแบบนี้ไม่ได้อยู่
ปืนเอ้ยเห็นปืนเห็นปืนแล้วยิงได้แบบนี้หัวโผล่เลยครับผมจัดไปของจริงเพื่อน
ยังไม่แกชิงนะ เดินไหลเป้าต่อมาฮารุดาไปเก็บทางพิเตอร์เข้ามาได้เอ็นโดอิซิตวันนี้โดนเรตี้สวนคืน
แม่ของจริง
หนึ่งทีแล้วรอเป้าเอสติก
ได้ครับวนมาต่อเนื่องหรือเปล่าตัวสำคัญยาโดตัดไปจากฟอนตัสตามมาต่อเนื่องสุดท้ายเคเอ็กปิดงาน โล เป็นปืนมาเป็นแวนดอลด้วย เฮ้ย
สวยว่ะ
โอ้ย
ปวดหัวเนี่ยชนะแรก
สวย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 ชนะแรกครับ
นี่เป็นคู่เปิดสนามของเรานะฮะจะเป็นทางมิดปะทะกันนะครับผมกับทาง Sharper นะฮะ
เพราะมันค่อนข้างการันตีแต่ถ้าโดนตัดสองขึ้นมาแล้ววิกฤตแล้ว
พี่ลัววางเป้าหล่อเคาะอยู่แต่เป็นพินอคคิโอยังคมแต่ว่าพินอคคิโอครับตอนของเซฟิลอตไปได้เก็บไปสามนะครับตอนนี้
ครับ ผมไม่ยอม ตีฟองตั้งก่อนป่ะ
หน้าถกนะ
โอ้ย
สวย
สวยพี่ นี่แม่ของจริง
เอกที่สามตัวน้ำเหม็น
สวย
ขวามือปาดมา
สวย
พี่ลัวเกมที่แซ่
อุ้ยแล้วเห็นไป
สวย
และ อย่างตึงพินอคคิโอวันนี้
กองเหล็กกองเหล็ก
กองเหล็กสวย
เหมือนกันแต่ว่าเกสเอาให้ไหมแต่ว่ายังไม่ไหว
หยุดกูไม่อยู่ขออนุญาตโอเวอร์ฮีท
เมนตรงว่า
เมนเมน
โอ้ ได้ครับและตรงนี้เรียลิตี้ครับเล่นเสี่ยงมากๆและเรียลิตี้ตัดไปได้สองครับและกำลังทำแผนมา
สอง
เรียลิตี้จังหวะจูเรียลิตี้จังหวะจูยังไง
พี่ฟอร์โดนตรงนั้นอยู่สวย
ที่ลงมาโดนหนึ่งและกำลังจะต่อแต่ว่าตอนนี้ยังไม่โดนเองอีกครับ
แค่ของชนะแล้ว
เวลาครับ
เดโบตัวนึง
แบบนี้คู่ไป
เดโบตัวนึงตาย
เน่เน่เน่
โอ๊ย
ก็จะใกล้ผมกูรีเดี๋ยวกูรีเข้าหน้ามึงไอ้บอส เอาพี่ฟอกอะเดี๋ยวมาต่อ
กลางที่ฟอก
บอสตามตำแหน่ง
บอสตายตัวนึงตายสอง
ลงลงลง
ตายสามแมทเบรกแมทเบรกวันนี้วันนี้
รอรอ
ตายตัวนึง
เก็บบอมมา โอ้โหแต่หลังมาเหมือนกันครับเหลือคนสุดท้ายคือ ที จี อาร์ เอส ครับ
และ ที จี เอส ครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ค่ะขึ้นมาด้านบนกล่องอัพหลับลงมาข้างล่างก่อน อุ่นตัดไปได้ก่อนหนึ่งคนแต่โดน ลอยไปแล้วแผนก่อนเลยเก็บไปถึงสอง
มาเจอกันมาคนละหนึ่งครับทีมลอยแล้วก็เรือตี้หายสามเลยเอสครับแบบ
ทีบีลอยตอนนี้เลื่อน นี้เป็นเดียวเอ็นที่เก็บไปได้ก่อนเลยค่ะเป็นเรียลิตี้
ไอ้ไงล่ะเอสติกก่อนหนึ่งและสอง
พินอคคิโอไปได้เลยตีเด็ดเก็บได้อีกหนึ่งแล้วตีเก็บไป
โอ้
ก็เหลือสองคนเท่านั้นเองค่ะเปดิโอกับเดลเอ็นด้านหนึ่งเลตี้แต่ละส่งเปดิโอไป
สวยครับไปกันต่อ มาตรฐานทีมเขาเรียกมาตรฐานทีมใช่ไหม
ขอดึงขอครึ่งสี่ล้อขอครึ่งสี่ล้อขอครึ่งมาแล้วโอ้โห
ไปต่อพิลวินครับพิลวิน
พิลวินใหญ่ครับพาตัดได้ก่อนโอ้ยแล้วหมดเลยครับรอเป้าอยู่แล้ว
จ่ายซีเกอร์ทันทีตรงนี้พี่น้องกิโอสองคิวห้านัด reload ก่อนสี่สิบห้าเลือดเหลือห้า สี่ คิวแล้วจะไปต่อยังไงดีอเลิร์ตมาด้านซ้าย
ได้ยังไงเนี่ย ได้ยังไง
เค ไอ เอ็กซ์ ยังเก็บพอตเตอร์มาได้
ไปลง
เค ไอ แล้วขวาใกล้ชิด
การเล่นยศ
เขาไหลมาแล้วจังหวะเจอหน้ากันแล้วเป็นเอสสิปิดเกมนี้ให้
โอ้ดิ้งไปอีกหนึ่งคนและเข้ามาเป็นพีเนโก้เท
วิน เค โอ แล้วตรงนี้พีคมาทั้งสองคนจังหวะหันไปขวาได้ทันด้านซ้ายมาโอ้ยเอาไว้ได้มาก่อนถึงวนดาร์แต่ว่าหันปืนขึ้นไม่ทัน
แล้วแฟดออกไปรวบออกไปรวบไปหนึ่งออกไปรวบได้สองแล้วหมดเลยครับ เอาเอาแล้ว
สวยมากเลย
แค่บาสเนฟคนเดียวแฟรกเมนต์จากพินอคคิโอเพื่อไม่ให้อีกฝั่งหนึ่ง
สวยพี่กอล์ฟตบมือให้ตัวเองหน่อยครับทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเก่งมากแรกมันเป็นอะไรตลอด
เก่งมากครับทุกคนทำดี
สวัสดีครับพินอคคิโอเฮ้ยพูดจริง
เอาเหรอ
อันนี้ใช้จริงโอ้โห
ไม่ถ่ายเล่น
โดนแล้ว
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างถามความรู้สึกวันนี้หน่อย
ชิวๆครับผมแพ้ก็ได้ชนะก็ได้
เจอกับเอ
ไม่ได้กดดันตัวเอง
เอถามโค้ชจำแรงดีกว่า
โค้ชมือสอง
โอเคครับ
โอเคครับ
ชาว freefire ชาวฟีฟ่า
คิดว่าไงกับเราที่จะเจอกับเอวันนี้
เอเอวันนี้รู้สึกอันดับจะไม่ค่อยดีนะครับน่าจะอยู่ประมาณที่สิบเอ็ดต้นเกมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เอาเกมนี้
เออวาโลวาโล
เอเอสำหรับผมถือว่าตึงนะครับถือว่าเป็นทีมที่มีแบบแผนดีครับ
อืม
ก็เต็มที่ครับเล่นของเรา
โอเค
ไอ้น้องควัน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 ใหม่นี้ควันใหม่นี้น้อง ควันใหม่นี้ควันใหม่นี้
โอเค
ควันใหม่ควันใหม่รอบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนเดี๋ยวพี่สอนเอง ควันเมื่อกี้ดีแล้วควันเมื่อกี้ดีแล้วแต่อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อันนี้คือเอทิ
ครับ
train มาเองกับมือ
train train มาครับอยู่ train train อยู่ train อยู่เออนั่นแหละ
มึงมึงไปมึงไปสอน main smoke กันนะ
อืมแต่กูเล่นโซว่า
เออดีละ
สวยปะแต่มันยังวนแล้วมันยังวนอยู่เลยนะหาไม่เจอเลย
ถามโค้ชหน่อยแล้วกันวันนี้ครับเจอกับเอรู้สึกไงบ้าง
เป็นผู้เล่นแล้ว
ชิลชิลครับ
ชิลเลย
ทำเต็มที่
โอเค
และโซเว
พี่น็อกดีกว่าผลงานยอดเยี่ยมฮะช่วงนี้
หนี้เยอะ
นี่ เล่นเล่นใช้นี่เหรอ
ช่วงนี้หนี้เยอะเลยต้องต้องเอาหน่อย ว่าต้องต้องปลดหนี้ครับ เลยต้อง ต้องต้องเอาหน่อย
ถามความรู้สึกหน่อยที่จะเจอกับเออีกไม่นานละ
ความรู้สึกก็เราก็แค่เล่นให้เต็มที่ครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหรือยังไงก็แค่ทำให้เต็มที่อย่างน้อยก็ขอให้เราได้ทำเต็มที่ก็พอ
ขอบคุณมาก สู้สู้ สู้ครับเอทิก
อย่างที่บอกไปครับนี่คือคู่ที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญกับตาราง standing ของเราเป็นอย่าง
ครับผมๆขอบคุณพี่วุฒิด้วยนะครับผมใน
มาก
map โลตัสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าใครได้ map แรกไปน่าจะอุ่นใจพอสมควร
วัดกันที่ความสบายใจเนี้ย Sharper เนี่ยต้องการแค่หนึ่งแมตช์เพื่อการันตีเพลย์ออฟกลับกันให้ของเราโอ้โหสอง win เนี่ย
ใช่ครับ
ต้องแข่งอีกสองแมตช์ด้วยกันเลยกลายว่านั่นแหละครับนี่คือแมตช์ที่สำคัญแน่นอนไม่ว่าจะทีมไหนชนะหรือแพ้มีผลต่อตารางคะแนน
จังหวะนี้ครับไหลมาต่อพี่โอได้กองการเรสไปครับอ๋อทางด้านของ พี อาร์ เนี่ยวางไปแล้วครับ
เอาครับจำนวนกลับมาเซตสามต่อสามแต่ว่าด้านหลังตรงนี้เลย
สวย
ครับโลนฟิลเอท็อปเบรกได้สวย พี อาร์ เก็บข้อกระเรสไปแล้วเอสซิก double kill ด้วยบูลด็อกไปเบต้าเทรดมาแต่ว่าเอสซิกเคลมไปสามแล้วครับในบอมซ้ายแบบนี้ช็อกโบจากเอสซิกบอกยังคง on fire ต่อเนื่องแต่เวลานับถอยหลังเรื่อยๆโนกิโอ headshot นิฟี่ไปแล้วแบบนี้เวลาไม่ทันแล้วนะครับเป็น win จาก Sharper Esport ครับโอ้แล้วได้สำเร็จ
ครับเคลียร์ข้างหน้ามามี เค อาร์ เอ็กซ์ รออยู่
เบต้าพยายามประชิดเหมือนกันแล้วพิโอแกเดินยัดด้วย burst ไฟจากคลาสสิกเก็บไปสองว่าดิฟฟี่เอาไปสามเลย
แต่ละผมเจอซ้าย
แล้ว พี อาร์ จะเล่นใน เอ ทรี แต่เขาไม่มีใครนิฟฟี่เก็บสามไปแล้วเรียบ
มันวนกันเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สแกนมาแล้วครับ
คอยจ่ายเข้ามาพยายามจะคอสไฟซ้ายขวานิฟฟี่เอาไปสามเลยตรงนี้บอกเลยวิกฤตจัดจ่าซับชาวอีสปอร์ตเค้กเทครึ่งหลังไปได้ก็จริงแต่ว่าชาร่าเทครึ่งหลังไวเหลือเลตี้คนสุดท้ายก็ไม่ไหว
อย่าง ละเอียด
ที่ลองตัว
เลยครับแต่ละทีมตีลองเก็บไปได้เหมือนกันแล้วเหลืออารอนฟิลเดี๋ยวแล้วเอสติกอ้อมหลังมาก็เป็น
ที่ลอง
Sharper จริงๆฮะ
ตอนนี้ เอ บี ซี มีปัญหาจริงครับแบบนี้เพียงเท่านั้นต้องออกมาซึ่งโตโยแกรออยู่แล้วตัดได้หนึ่งมาแต่ก็เรสเทคกลับมาไวเหมือนกันซึ่งพยายามจะออกกลับมาแล้วสวนมาดิฟฟี่ headshot ไปได้ครับ
แล้วดูจังหวะนี้ครับเรตี้มาเล่นในทรีก่อนเลยครับแล้วปาดเข้ามาได้นิฟฟี่ไปไหลต่อได้มาอีกหนึ่งคิวเก็บชนะล่าไปแล้วครับเหลือสิบสี่วินาทีอโลนฟิลเหลือคนเดียววัดกับเดลิตี้ก็ยังได้อยู่อโลนฟิลต้องวางเลยครับแต่ไปอยู่นู่นฮะ
โอ้โหหนักพอสมควรเวลา
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วครับแบบนี้อโลนฟิลเอาตัวหลังก่อนซึ่งเอสซิกแกดึงเชิงครับเทคอนโบสแกนมาอ้อมกลับไปหัดครับแต่ว่า โอ้โหให้ช็อตไปได้ก็จริงแต่ว่านี่ครับตีเสมอที่รอยครับ
หาพิโก้เหมือนเดิมครับรอบนี้พิโก้รู้แล้ววิ่งออกแต่ว่าเอาวิ่งไม่ทันนะรอบนี้เอาเลยครับไม่มีส่งของอะไรครับทางด้านของ Sharper Esport
ไม่มีฟอนไลน์ไม่มี flashpoint กับอัลเตอร์ช็อคแล้วนะครับภรรยาส่งจ่ายมาเลตี้มา contact ได้สวยเหมือนกัน headshot เดต้าไปได้ครับ
ยังเหลือกันสี่ต่อสี่เลยครับแบบนี้ครับจังหวะแรกมาเร็วเหมือนกันเอสติกได้ชนะล่าไปแล้วครับเอสติกเดินต่อเป็นนิฟฟี่เทเคขึ้นไปแล้วเอสติกด้วยความมั่นใจแต่มั่นใจเกินไปหน่อยครับ
สามสามโซปเปอร์ activate ทันทีครับ พี อาร์ ยังคงแน่วแน่ที่จะยืนต่อแล้วขอแลกเลยครับเวลานะผู้ชมครับ แล้วเรียบร้อยครับ Attack All Round แตะ match point แรกก่อนใน map Lotus ที่เขาเลือกมา สิบสองต่อ สิบเอ็ด ครับ
นี่ครับเหลือสองคนคือนิฟฟี่กับเบต้าแต่เบต้าเป็นคนหนึ่งที่มีเปอร์เซ็นต์คลัตช์สูงที่สุดในรายการนะครับ
ต้องระวังให้ พี อาร์ ครับมุมนี้ อ่า B site
อุ้ย พี อาร์ เห็นแล้วครับ แต่พูดบังไม่ได้ครับเราเคลียร์บุมบอดทิ้งไปก่อน
จะเดินยัดมานิฟฟี่ครับ พี อาร์ รอใน position อยู่แล้วครับ ดี ซี ลิงก์ของยาส่งมาก่อนแล้วนิฟฟี่เอาสองเลย
เอา
headshot มา แบบนี้พลิกหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะ
แต่ยังไม่ได้วางนะครับทางด้านของ Attack All Round ครับลีตี้เอาแล้วฮะท่านผู้ชมครับเหลือกันสองต่อสองแล้วงั้นแบบนี้นิฟฟี่มาคมจัดๆครับ
อยู่ที่ เค เอส ครับเพราะว่าพิโอแก rotation มาอยู่ครับ ประชิดมากๆขึ้นเอานิฟฟี่นิ่งกว่าครับเก็บ kill ไปได้แบบนี้โนกิโอโนกิโอคนสุดท้ายให้หนึ่งหัวเหมือนกันเอาเลยครับ one on one แล้วโรเนเตอร์ยัดทันทีท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นฝั่งซ้าย
เขาอยู่ขวา
ซ้ายเขาอยู่ขวาเบต้าโอ้โห
ขวาเบขอไล่มาหนึ่งทีแล้วเบต้าโดนมาแบบนี้พี่โก้แตะก่อน
เฮ้ย
ให้เบต้ามาปาดแล้วพี่โก้เดินต่อแล้วเป็นเบต้าทำได้ เอาเลยครับเอเซนครับลุยกันต่อครับขออนุญาตแถม fact นิดนึงแล้วกันนะครับตอนนั้นเนี่ยที่ทางด้านของ Sharper Esport นะครับเลือกแอสเซนมาในช่วงของตอนเจอกับฟูเซนนะเละเทะเหมือนกันนะครับคือแพ้ไปขาดขาดลอยเลยแต่เขากลับมาได้ครับแล้วก็ผ่านการซ้อมอย่างหนักฝึกกลับมาแอสเซนของเขาเหมือนคนละทีมเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นแบบเป็นแบบเก่งสุดเขาไปแล้วนะครับ
เป็นแบบเรียกว่า signature แล้วกันนะครับใน patch นี้กลายว่าเดี๋ยวต้องรอดูกันว่า performance เนี่ยจะ reset กลับมาได้เวอร์ปากทางฝั่งพลายามาโตคิโอ headshot นิฟฟี่ที่มาจากสปีดเวย์ไปได้
พี่โอยังคมอยู่ครับเนี่ยครับแล้วฟิลมาก็ไม่ไหวกับท่านของ พี อาร์ เหมือนกันแล้วพิโอขยี้เป้าแล้วแต่เอฟซิกก็ยังมาซ้อนเบต้าได้เลยแบบนี้ลิลตี้มาไหมลิลตี้ยังไม่มาแบบนี้ก็โดนไปก่อนแล้วอารอนฟิล
กระสุนกระสุนละหนึ่งนัดแต่ว่าเฮ้ยอารอนฟิลควักเป็นโอ้โห ต้องเข้าเท่านั้นสแท็กราวรอดูว่าจะยื้อแค่หน่อยสไปร์ดอกโอเบรกมา
นิฟฟี่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นหรอ
โอ้โห
เมนเฮ้ยต่อย
ตัว
เปคอนโทรลจัดสาม headshot ไปแล้วครับอารอนฟิลหรือของเราเนี่ยมีทางเลือกน้อยเหลือเกินแล้วโดนแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้เชี่ยเจ็ดตัวมีบางแปด
จัด
ไปอัพไลน์เว้ย เดี๋ยวเกม
เจ็ดตัวนี้บางก่อนพี่กี่เจ็ดเป็นต้องแปด
เจ้าเจ้าเจ้า
จังหวะเล่นได้ก็คือเล่นเลยอ่ะก็คือกูเล่นเหมือนแต่ก่อนพูดว่าพูดว่าเฮ้ยระวังช็อตแก๊ป
ดูต่อครับสปลิตครับท่านผู้ชมฮะมาดูกันเลยครับว่าจะเป็นใครครับที่สามารถชนะไปใน map นี้ได้นะครับ
ต้องครับนี่คือจะเป็น map สุดท้ายนะครับในการตัดสินระหว่างวันนี้ทั้งสองทีมครับ Sharper Esport และ Attack All Round เรามาโฟกัสกันครับท่านผู้ชมครับ Control ที่ tower แต่ว่าแม่สเต็กวัตโลฟิลไปได้ kill มาพร้อมเก็บ kill แล้วนิฟฟี่ไปได้โตคิโอ timing ไม่เป็นใจแบบนี้อยู่ที่เอสติกคนสุดท้ายที่เป็นทางฝั่ง A back ได้หนึ่งมา one on one situation แล้วแกได้ครับเอสเทคฮีโร่ของ Sharper Esport ครัช
เจ็บพอพอสมควรเลยเลยครับเรลตี้ขอเข้าตัวไปแบบนี้ก็เรียบร้อยเอาไว้ครับแต่ว่าต้องหนีมาก่อนเอสติกสวนมาหายหนึ่ง
แต่เวลาสังเกตครับ สิบเจ็ดนี่ไม่เยอะมากเอสติกได้ไป double kill triple kill quad kill จากเอสติกแล้วเออาเหมือนจะหลุดปุ่มหรือเปล่าพยายามจะกู้สดเลยแกกู้บอกเลยว่าจุ่มยาวแบบนี้แล้วเรียบร้อยเบิร์ดไฟจากนิฟฟี่สองทางเราขึ้น win ที่ แปดครับ
เป็นโบนัสที่ดีทีมเป็นโบนัสที่ดีไม่เป็นไร
ที่เคลมมาโลนฟิลท่านผู้ชมแล้วเคสไปได้ตรงเลสอีกหนึ่งแล้วเรียบร้อยที่ปิดงานชาลาลาลาเฮ้ยแล้ว
สวย
ทีทีสกินอยู่ได้ได้หลังไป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 
รอมาปาดมาปาด
รอได้รอเอาชัวร์ชัวร์
ร้อยเก้าสิบเก้าสิบ
สวยเรียบร้อย
ได้ซึ่งเอสติกก็ยังพะวงหลังอยู่ซึ่งในระหว่างนั้น พี อาร์ Sticker ไปเก็บเบต้าและดิฟฟี่เฮชช็อตเอสติกตามมาต่อเนื่องแล้วเคลียร์บริเวณทางฝั่งพี่แบ็คแบบนี้ก็เรียบร้อยเคลมหมดแผงดิฟฟี่เฮชช็อตลีตี้ไป
เล่นฉลาดด้วยครับเรตี้ครับคืออ้อมมาดักดูช็อตไกลๆเลยแบบนี้ได้นิฟฟี่มาเอาอะไรครับไม่รู้อีกตัวที่สองอยู่ไหนครับ
timing
ชาร่า
ชาร่าอ้อมพอดีไอ้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วชาลาลาล่าบอกเลยว่า match point นี้ทางเราขอครับ
ดูกันตามภาพเลยฮะอารอนฟิลครับไล่มาที่ tower ก่อนครับจะมาดักคนใกล้แล้วเขาวางเปิดแบบนี้อารอนฟิลเก็บเอสซิกไปอย่างโคมเอาแล้วครับหนึ่งหนึ่งกับ
แล้ววางเปิดด้วยน้องวอสครับสามารถเล่นจาก tower ได้นะครับแล้ว พี อาร์ ตัดสินใจดาว cover ทันทีครับจะเป็น tower ที่สำคัญแน่นอนแต่อโลนฟิลอโลนฟิลมุมนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นชนะจากทางเราด้วยสกอร์ สิบสามต่อสิบท่านผู้ชมครับ
Attack All Around กลับมาได้จริงๆครับ
ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์ Sharper Esport สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม จะทำให้เต็มที่ครับ จะทำเป็นให้เป็นทีมที่ดีกว่าเดิมครับผม